กปน.ครับได้เริ่มเคลียร์ลูกเริ่มเล่นในครึ่งหลัง วิ่งมาซัดโอ้โหจังหวะนี้นี่ มีการแซวกันเกิดขึ้นข้างสนามครับ สั้นๆมาจังหวะนี้ ออกมาทางซ้ายรางบัว แล้วจับบอลไม่ดีแล้วโดนเตะ โดนเท้าจังหวะนี้ โทษกันนะครับ
ไกลๆสอบได้นะไม่เป็นไรนะไกลๆสอบได้นะ ไล่กำแพงไปไล่กำแพงไป
ซัดแล้วปล่อยแล้วซ้ำแล้วเน่ทิ้งแล้วออกข้างโอ้โห หลายช็อตจริงครับเมื่อสักครู่นี้ได้ลุ้นเลยครับรางบัวยิงยัดเข้าไปครับ แล้วเปิดมาอ้าวแล้วกปน.สายชน ให้มาสวยจังหวะนี้เกี่ยวไม่ติดครับ
ไอ้วางหลังนะ
รางบัวครับเล่นสั้นๆ เปิดมาจังหวะนี้มง โดนหลอกข้างไปครับ แล้วจับยาวไปนิดนึง แต่ยังเบียดกันอยู่ของทางเอ้ากปน.แล้ว เบียดกันอยู่แล้ว บอลออกไปก่อนครับผู้ตัดสิน บอกว่าเป็นลูก อะไรครับเป็นลูกตั้งเตะของกปน.ครับ แต่วันสุดท้ายนี้บอกว่าไปโดนผู้เล่นของรางบัว
นั่งดูไหม นั่งอย่างนี้ดูไหม หัวนะหัวนะ หัวนะ
แล้วยกมาสายชน แล้วโอ้โห มีการล้มเกิดขึ้นครับแล้วเป็นลูกฟาวล์ครับได้ฟรีคิกครับ ให้สั้นๆครับกปน.ล็อกโอ้โหผู้รักษาประตูนี้วันนี้กล้าเล่นจริงๆครับ ตรงกลางให้มาไม่ผ่านแต่ยังได้ครับกปน.เอาแล้วจ่ายไม่ดีโดนตัดได้รางบัว รางบัว ให้สั้นๆครับรางบัว ให้มาตรงกลาง เปิดทางขวาสวยจังหวะนี้ยิงจังหวะนี้ผู้รักษาประตูเซฟเข้าทางพี่ยุ้ยและยิงที่ข้ามคานครับ ตัดบอลครับตัดบอลได้ลูกเตะมุมครับรางบัว เปิดมาผู้รักษาประตูคว้าไว้ได้แล้ว โยนออกมาได้สวยจังหวะนี้ ผู้รักษาประตูยังอ่านทางได้ดีครับโอ้โหยังกลับมาเร็วน้อยเยอะ แล้ว เตะยาวออกมา มงกันอยู่แล้วยังได้รางบัว รางบัว รางบัวขึ้นมาตรงกลางเอาแล้วตัดได้ครับกปน.สายชน สายชนกปน.สายชนสายชนมีความเร็วแล้วโดนสกัดทิ้งออกไป โยกมา มง แล้วเอาทางกปน.ยิงจังหวะนี้ข้ามคานออกไป ขอเปลี่ยนตัวเล่นครับกปน.แล้ว เปิดมาจังหวะนี้โดนสกัดทิ้งออกไป สายชนโอ้โหเพื่อนวิ่งเร็วเกินไปครับ แล้วรางบัวสวนกลับแล้ว11ให้มาเลข8 8ยังอยู่แล้วยิงจังหวะนี้ติดบล็อกแล้วกปน.ได้สวนกปน.ให้มาตรงกลางสายชนสายชนสายชนออกมาทางขวาให้มาทางขวาอีกที ทำชิงงานสายชนได้ด้วยสายชนอู้หูจังหวะสุดท้ายโดนจิ้มทิ้งครับแล้ว ตัดสินบอกว่าโดน ผู้เล่นกปน.ออกหลังไปครับ สั้นๆจังหวะนี้ ยิง แล้วมาแล้วกปน ให้มาสายชนเดียวๆล็อกอู้แล้วยังได้อยู่แล้วยิงจังหวะนี้ติดบล็อกเปิดมาแล้วยังช่วยกันแย่งคืนมาได้แล้วสกัดทิ้งมาแล้วรางบัวอู้แล้ว สวนกลับแล้วรางบัว ให้มาย้อนหลังแล้วกปนสวนกลับอีกทีกปนมาแล้วทางซ้ายสายชนกปนสายชนสายชนล็อกตรงกลางล็อกตรงกลางอยู่แล้วโอ้โห ตบมือครับ แล้วรางบัวมาแล้วพี่ยุ้ยล็อกอยู่ยังได้รอเพื่อนอยู่ ให้กลับมาหมายเลข4หมายเลข4ให้มาหมายเลข9 9ขึ้นมาหมายเลข8ให้มาหมายเลข4ทีเลข4มองเพื่อนแล้วให้มาไม่ดีแล้วกำนอไม่ได้สวนกลับรางบัวพี่ยุ้ยรางบัวผมมาพี่ยุ้ยรางบัว รอเพื่อนอยู่แล้วยังไงโดนชกด้านหลังยังได้อยู่ยังได้กปนมาแล้วกปนสวนกลับได้เปรียบกปน ทางซ้ายกปนใช้ความเร็วจังหวะนี้สายชนยิง เรียบร้อยครับโอ้ยกปนครับออกนำแล้วครับ1-0ครับจากสายชนอาดี โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี้ใช้ความเร็วกระชากเลยครับ ขึ้นนำแล้วครับ1-0
บอลเดียวนะ
เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับกปน
คนละตัวไม่ฟาวนะ กลาง
สั้นๆครับรางบัว แล้ว โดนเตะสกัด ยังได้ทุ่มครับกปน ขึ้นนำแล้วครับ1-0ทุ่มยาวๆมาจังหวะนี้โดนหม่ง และยังได้ครับทางขวาทานไม้ยังตันครับกปน แล้วจะล็อกไม่ผ่าน ยังบังอยู่แล้วโดน กัดเข้าที่ด้านหลังครับ แล้ว รับไปเหลืองไปเลยครับ ยกมาจังหวะนี้ถึงด้วยครับสายชน ให้คืนมา สายชนทีทำชิ่งกันจังหวะนี้ลึกเกินไปแต่ยัง แล้วโดน แล้วระวังด้วยครับระวังด้วยนิดนึงครับ รางบัว ตรงกลางให้มายังติด ตั้งใหม่เลยครับ โอ้นี่กปนนี่วิ่งกันดีมาก แล้วแย่งบอลได้ด้วยกปนให้สั้นๆกปนให้สั้นๆแล้วโอ้โหล็อกผ่านจังหวะนี้กปนได้อยู่และล็อกสวยแล้วจังหวะนี้ให้มาโอ้โหลึกเกินไปครับยกมาจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับรางบัวบอลลงกปน เปิดมาเพื่อนแล้วควายยิงจังหวะนี้โอ้โห โดนหนาเกินไปครับ จะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับอ๋อยังครับยัง โยกมาทางซ้ายลูกนี้ปล่อยบอลตกทันครับยังทัน เปลี่ยนไปทางขวาอีกทีครับรางบัว ไปบอลยาวมาครับรางบัว ไปมาสั้นๆพี่ยุ้ย เสียบอลไปจังหวะนี้กปน ทำชิ่งกันสั้นๆมากแล้วทางซ้ายกปน มองเพื่อนอยู่คืนกลับมาหมายเลข11จะไถไปดีแล้วยิงจังหวะนี้ผู้รักษาประตูปัดทิ้งยังได้อยู่กปนคืนมายิงจังหวะนี้เปลี่ยนทางยังไงทันไม่ทันโอ้โหหลอกหลังเลยครับได้เตะมุมครับกปน แล้ว มาย้อนหลังนิดนึงรางบัวโอ้ทิ่มทิ้งออกไปครับระวังกันด้วยครับระวังด้วย ไรดุครับรางบัว ปุ่มมาจังหวะนี้ ผู้รักษาประตูเตะทิ้งออกไปเลยครับ ไปเคลียร์เอาเองนะครับ อยู่กับผู้ตัดสินครับไม่เป็นไรครับ ขอบอลหน่อยครับขอบอลหน่อย บอลมาครับบอลมาแล้วบอลมาแล้ว ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับรางบัวพี่ยุ้ยออกมาพักก่อนครับ
เอ้า นี่นะทางนู้นทางนู้นอยู่ฝั่งนู้นดู
หมายเลข 21 ลงมา
อ้าวเมื่อกี้เขาเตะบอลเข้ามาไม่เหรอ มันมีรูข้างล่างเออเปิดยกข้างล่างขึ้นอ่ะ
เอาลูกนั้นก็หมดเรื่อง
ฮะ
เล่นเลย
ออกมาทางขวาสายชน จะเลี้ยงผ่านไปแล้วยิงจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหสายชนนาดีครับ โอ้โหจังหวะนี้นี่ล็อกมา3คนเลยครับแล้วไปแปรด้วยซ้ายครับเสียบ2-2เข้าไป2-0แล้วครับ ยิงจังหวะนี้ผู้รักษารับกระชอกครับโอ้แล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ตีไข่แตกได้เร็วครับรางบัว
ทันแล้ว
2-1ครับ โอ้ไปประมาทครับไปเปิดให้ยิงครับอย่างนี้และยิงได้ดีครับเต็มข้อ แล้วกปนนี่ก็จะประมาทไม่ได้ครับลูกเดียวนี่ยังไม่ห่างครับ เข้าด้านหลังครับสายชนอีกแล้วครับโอ้โหนี่จิ้มลูกขนุนเลย แล้วได้ลุ้นแฮตทริกเลยครับสายชน แล้วถ้าสายชนวันนี้ถ้าทำแฮตทริกได้ครับ เขาจะถือว่าทำแฮตทริกได้เลยครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกครับ สายชนหนาวองศาอยู่แล้ววิ่งมา ยิงเลี่ยนๆแล้วลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู เปิดยาวๆมาโอ้สกัดไว้ได้ครับ ไปมาสั้นๆ ของจริงครับสายชน โอ้ดึงจังหวะนี้โดนสกัดทิ้งออกไป ได้ทุ่มครับกปน ทุ่มมาจังหวะนี้โอ้เสียงอะไรครับ แล้วรางบัวไม่สนอะไรแล้วนายนพรหมหมายเลข9ยิงโอ้ยยิงหนักจริงครับแต่ว่าลูกนี้ข้ามคานออกไป โยกมาลูกนี้สายชนมองเช็ดจังหวะนี้โอ้ย ให้มาตรงกลางหมายเลข9นี่ดันขึ้นมาเล่นตรงกลางครับ เปิดมาโดนสกัดทิ้งโอ้โหเป็นสี่เหลี่ยมครับออกหลังไปได้ลูกเตะมุมครับรางบัว ต้องเร่งแล้วถ้าอยากได้แต้ม รางบัวครับตอนนี้เหลือ4นาทีสุดท้าย แล้วกปน.ปั๊มบอลกันอยู่ยังได้กปน.ยกไม่ดี เป็นบอลทุ่มของรางบัวทางด้านขวา แล้วรางบัวยังเก็บได้ครับจังหวะ2ให้มาหมายเลข4เบิร์นมาลูกนี้เกือบ ทะลุครับยังดีมงสกัดไว้ได้ครับ ทุ่มตั้งสั้นรางบัว คุมอยู่แล้วมาแล้วครับกปน.ให้บอกมาสายชนจังหวะนี้แล้วพลิกไปได้ด้วยลุ้นนัดอีกแล้วสายชนยิงอย่างนี้โดนเสาสายชนได้กินแล้วข้ามคานครับโอ้โหจะไม่เอาใช่ไหมครับ ไม่เอาครับโอ้โหจังหวะนี้ สายชนครับ พลาดไปได้ยังไงครับจังหวะนี้ แล้วปั๊มบอลอยู่ โอ้โหยังไม่ให้ครับให้มาสายชนทางขวาสายชน มีความคล่องออกไปทางซ้าย ปั่นจังหวะนี้ก็ข้ามคานออกไปครับ เปิดยัดมาจังหวะนี้ก็ไม่โดนใครครับเอาผู้ตัดสินบอกว่าไปฉลับผู้เล่นของกปน.ครับ ได้ลูกเตะมุมครับรางบัว ตอนนี้ก็ เวลาก็ใกล้หมดลงเรื่อยๆแล้วครับต้องเร่งแล้ว เปิดมาโอ้โหแถวสองนี่ก็ลึกเกินไปครับ ลูกตั้งเตะของกปน.ครับ ยกมาจังหวะนี้โหม่งสกัดไว้ได้ครับรางบัว และแตะยาวขึ้นไปแต่ยังได้ครับและล็อกผ่าน จะล็อกไม่ผ่านตัดได้ด้วยกปน.ให้มาสายชนสายชนให้มาตรงกลางแล้วยังไงยิงจังหวะนี้ติดบล็อกครับบอกหลังไปเป็นลูกเตะมุมครับ ให้สั้นๆมาครับ เอาแล้วโอ้โหขาขวาไปแย่งขาซ้ายเตะครับ ถกหลังมาเลยครับรางบัวต้องเร่งแล้วนาทีสุดท้าย โยกมาพี่ยุ้ยพักอกลงโดนทิ่มไปได้
ต้นให้เลย
ได้ครับรางบัวให้มาเซนเตอร์ฮาฟให้มาตรงกลางหมายเลข9ที่ไหมพี่ยุ้ยสวยจังหวะนี้ทางขวา3-1 3-1ให้มาตรงกลางจังหวะนี้ยังดักไว้ได้ครับแล้วกปนสวนกลับแล้วกปนสายชนกปนเปิดจังหวะนี้แม่นด้วย แล้ว รอเพื่อนอยู่เปิดมาแล้วโบกสกัดมาได้แล้วรางบัวได้สวนกลับแล้วรางบัวยกมาจังหวะนี้ไม่ดีแล้วโดนสกัดทิ้งออกมา รางบัวยกมาแม่นด้วยแม้11เก็บบอลลงได้ แล้วพลิกเหลี่ยมจังหวะนี้สวยเอาซ้ายยิงจังหวะนี้แล้วโอ้ยไม่เข้าครับผ่านหน้าปากประตูไปครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ครับพลิกได้สวยครับและขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับกปน แต่เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วตอนนี้2 นาทีครับ โยกมาสายชนมงเช็ด เอาแล้วมาแล้วครับโกไล โอ้โห ต้องเร่งแล้วครับรางบัวเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้ว แล้วโดนสกัดทิ้งออกไปได้ทุ่มครับรางบัว ดูต่อไปเต็มตัวให้พร้อมครับเมียหมิงครับพบกับมาลอนซี แล้วยิงกันมานี้ เรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอได้ในช่วงเวลาบาดเจ็บครับรางบัวครับ โอ้โหนี่แหละครับดราม่าสุดๆครับ โอ้โหอีกไม่กี่นาทีครับกปน สายชน
ได้
โดน
น้ำเงิน
สกัดทิ้งออกไปยังได้ทุ่มครับกปน แล้วจับบอลไม่ดีครับลั่นออกหลังออกข้างไป
ครับครับครับ
รางบัวนี่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่มองหาอีกหนึ่งประตูแล้วครับตอนนี้
บอลนะ
เบียดกันอยู่หมายเลข9แล้วคืนมาสวยจังหวะนี้หมายเลข11ล็อกมาแล้วล็อก ไม่ผ่านแล้วมาแล้วเอาสายชนเก็บได้หน้าล็อกหนึ่งคนแล้วโดนเตะทิ้งมารางบัวเก็บได้รางบัวออกมาทางขวารางบัวเปิดมาพี่ยุ้ยเพียงหนึ่งแล้วยิงอยู่นี่ยังไงแล้วโอ้โห เรียบร้อยครับรางบัวครับพลิกขึ้นนำเป็น3-2จนได้ครับโอ้โหนี่ครับหลังจากได้ประตูตีเสมอนี่มองหาประตูขึ้นนำเลยครับ โอ้โหแล้วพลิกขึ้นนำได้จริงๆครับโอ้รางบัวครับวันนี้พลิกล็อกครับโกงความตายแล้วแต่เวลายังเหลืออยู่ครับตอนนี้ สายชนยิงจังหวะนี้ติดบล็อกแล้วหมงสกัดครับแล้วเป็นลูกทุ่มของรางบัวแล้วจังหวะนี้เอาทางรางบัวครับตอนนี้ โอ้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ดราม่าสุดๆครับวันนี้ แล้ว ปล่อยให้พี่ยุ้ยทุ่มครับ แล้วยังไม่ทุ่มทุ่มให้หมาย11แล้วเล่นมุมธงโดนจิ้มทิ้งออกไป สั้นๆครับแล้วเตะยัดจังหวะนี้ยังไม่ได้แล้ว บอลออกไปก่อนครับเป็นลูกตั้งเตะครับกปนลองเร่งแล้วตอนนี้ยกมาสายโยยิงแล้วยิงทำอีกทีผู้สาตูครับแต่สองจังหวะแล้วหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นนั้นว่ารางบัวครับพลิกนรกครับ